เราในเกมมือถือ RPG นะครับ Vampire ภาค 2 เลือกเพศตัวละครนะครับชายหญิง แล้วก็ปรับแต่งพวกสีตานะครับ สีผิว อันนี้จะเป็นพวกทรงผมนะครับ สีของทรงผมเนาะ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ตรงนี้เราเลือกเผ่าพันธุ์ของแวมไพร์นะครับ พวกสายเลือดแวมไพร์อ่ะ แต่ละสายก็จะมีค่า status ที่แตกต่างกันเนาะ อย่างเช่น XP บวก 5% นะครับ Level up ไวอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นโบนัสแบบสุ่มๆนะครับ ทอง 8% อะไรแบบเนี้ย เวท damage เวทนะครับ หลบหลีก ผมจะเอาเป็นแบบสุ่มดูแล้วกันเนาะ สายพันธุ์แบบตำนานนะครับ เราเริ่มเกมที่เมือง กราฟเหรอ กราฟโฮมนะครับ อะไรสักอย่าง ตัวเกมจะเป็นระบบเล่นตาม quest ไปนะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือเนี่ยจะมีแชทคุยกับผู้เล่นอื่นเนาะ แล้วก็สามารถ PVP กับผู้เล่นอื่นได้นะครับ เหมือนเป็นการไต่ rank อะไรแบบนี้ quest ให้เราไปคุยกับ NPC ตีอาวุธคนนี้นะครับ โอเค เขาให้เราสวมใส่อาวุธเนาะ กดที่กระเป๋านะครับ แล้วก็เลือกที่อาวุธ กดสวมใส่นะครับ แล้วก็เลือกว่าจะถือมือซ้ายหรือว่ามือขวานะ ผมจะถือมือขวานะครับ แล้วก็โล่เนี่ยอยู่ที่มือซ้าย อันนี้เขาจะสอนต่อสู้นะครับ จะเป็นแนว turn based แต่เลือกท่าที่มันเป็นสีขาวๆนะครับ ต่อไปจะเป็นการคอมโบนะครับ จากนั้นเขาจะให้เรา กินยานะครับแตะที่ยาเลย อันไหนที่มันกดได้อะ มันจะเป็นตัวหนังสือสีขาวนะครับ มันจะสว่างอะไรแบบนี้เนาะ อันไหนที่มันมืดนะครับกดไม่ได้ แล้วก็ NPC ที่มันมี quest อ่ะ มันจะมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้จะเป็น quest หลัก ตรงหน้าประตูมีผีดิบนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นประตูเล็กสำหรับออกไป นอกจาก quest หลักแล้วนะครับ NPC แต่ละคนเนี่ยมันจะมี quest รองให้เราทำนะ เครื่องหมายตกใจสีฟ้านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปจัดการกับผีดิบก่อน 3 ตัว ตายยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เราใช้ skill ยังไม่ได้นะครับ ตัวต่อไปเข้ามา 4-7 damage เหรอ ถ้าใช้ดาบ 9-12 เหมือนจะติดอะไรสักอย่างด้วยนะ เหมือนเป็นพิษหรือเปล่า ติดพิษจริงด้วยนะครับ กินยาก่อน เราจะกินยาก่อนดีหรือว่าจบเกมเลยดี จบเกมไปเลยแล้วกันเนาะ โหยาหมดด้วย auto นะครับ มี auto battle ด้วยนะ แต่ให้กดตรงไหนอ๋อตรงนี้นะครับนี่เครื่องหมายถูกตรงนี้ ตายนะครับ แต่ quest ผ่านแล้วนะ ฆ่าแค่3ตัวนะครับ แล้วก็เวลาเรา up level อะ ตรงต้นไม้ตรงนี้นะครับ เราสามารถ อัพสาย skill ได้นะ อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมเรากดเปิดไปนะครับ ข้างบนก็จะเป็น critical นะครับ อันนี้ก็จะเป็น damage การใช้อาวุธแรงขึ้นเนาะ แล้วแต่เรานะครับโบนัส หรือว่าจะเน้นเอาชีวิตรอดก็ได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นได้ทองเยอะขึ้นนะครับ ส่วนตรงเนี้ย XP ตรงนี้มันจะเป็น เวลเราจะไวขึ้นนะครับ คือ XP บวก 5% แล้วแต่เนาะว่าเราจะอัพอะไรนะครับ เราลองไป สุ่มเจอกับผู้เล่นอื่นดู มาแล้วนะครับ เป็นระบบสุ่มนะครับ แรงตกด้วยนะ ถ้าแพ้เนี่ยแรงตกนะครับ ใครชอบเกมแนวนี้นะครับ หรือว่าเคยเล่นภาคแรกมาก่อนเนี่ย อันนี้เป็นภาค2นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ